เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตลาดนัดรถมือสองโดมมี่นะครับ กับโดมมี่ผู้น่ารักนะครับ วันนี้นะครับผมพามาชม BMW X1 นะครับ หนึ่งจุดแปด ดี M Sport นะครับ คันนี้นะครับ รถนะครับ ผมเพิ่งจะรับเข้ามานะครับ แล้วก็นำมาโชว์นะครับ ผมล้างเรียบร้อยแล้วขัดสีสวีวันเนี่ยสวยงามมากนะครับ คันนี้เป็นเจ้าของใช้มือเดียวนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวท็อปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ เป็นรุ่นบนสุดนะครับ เป็นยอดฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับ ในตลาดรถยุโรปนะครับ เครื่องยนต์น่ะนะครับ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ Steptronic นะครับ แปด speed นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ค่อนข้างจะตอบสนองนะครับ ในด้านของอัตราเร่งนะครับ ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนะครับ Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีนะครับ White Pearl นะครับ สีขาวมุก White Pearl นะครับ เป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ ที่เป็นสียอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งทีเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ พาโนรามานะครับ รอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ให้ท่านน่ะ ยนโฉมนะครับ มองกันอย่างชัดๆ มองกันอย่างใกล้ๆนะครับ ลักษณะผมถ่ายเนี่ยห่างจากตัวถังรถนะครับ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะครับ ท่านจะได้เห็นรถของท่านผู้ชมนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าดูไม่ทันนะครับ ท่านจะ slow motion ก็ได้นะครับ ผมจะค่อยๆถ่ายไปนะครับ ให้ท่านเนี่ยได้เห็นรถของท่านผู้ชมนะครับ รายละเอียดต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่หัวจรดท้ายท้ายจรดหัวนะครับ นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักนะครับ จมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะครับคันนี้นะครับ รถนะครับ เป็นรถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ ใครได้ไปนะครับ สามารถนำไปใช้ได้แบบยาวๆนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับบล็อกเล็กนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับรางวัลนะครับ Best of the Year ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รูปทรงฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็บนหลังคา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ คันนี้เนี่ย รถนะครับ เจ้าของดูแลและรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายฝากระโปรงยันหลังคานะครับ สวยแบบวัวตายควายล้มนะครับ เป็นลมล้มทั้งยืนนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ สวยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ เดี๋ยวไปดูต่อที่ ฝาด้านในนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ขอบยางเนี่ยนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลายงานนะครับ สีนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ สีเดิมๆนะครับ เดิมทุกชิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ซอกประตูหน้าขวาและบานพับสองจุดนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ซอกในไม่มีพ่นนะครับ สวยนะครับ นะครับ ผมจะ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่ผมถ่ายเนี่ยนะครับ เป็นการดูรถนะครับ มือสองนะครับ แบบที่ เต็นท์เขาดูกันนะครับ ไม่ต้องโฆษณาว่ารถรุ่นนี้มีอะไรนะครับ เพราะว่ารถน่ะนะครับ ท่านไปดูเนี่ย ข้อมูลมันมีอยู่แล้วนะครับ มาดูความสวยของรถคันนี้ดีกว่านะครับ เอากันให้เห็นจะๆให้เห็นชัดเจนไปเลยนะครับ นะครับ ที่เสาบีนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ ขอบประตูหน้าขวาด้านบนด้านในนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มีเหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ผมถ่ายแบบ real time นะครับ full time ตลอดนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีตัดต่อไม่มีแต่งรูปนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องวิดีโอนะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถมองได้เห็นทุก จุดนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีถ่ายให้เห็นกันจะๆไม่มีหมกเม็ดนะครับ ให้เห็นกันแบบว่าเหมือนกับท่านผู้ชมเนี่ย มาดูด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยผมก็เลยจับมือนะครับ จับ กล้องนะครับ ไปดู พร้อมๆกันนะครับ มาดูความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารนะครับ ตอนหน้านะครับ นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ M นะครับสามนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบสปอร์ตนะครับ เกียร์ Paddle Shift นะครับเจ็ด speed นะครับ นะครับ คอนโซลหน้านะครับ ไม่มีฉีกหัก ไม่มีแตกรายงานนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใหม่กริบนะครับ เป็นจอ Android ขนาดใหญ่นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แอร์ช่องแอร์นะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มี ฉีกขาดนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เกียร์นะครับ เป็น Steptronic แนวตรงนะครับ มี ไอไดนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ ของวิทยุแอร์และเครื่องเสียงนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ หรูหรานะครับ ประมาณว่า First Class เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเกิด ใครได้เป็นเจ้าของนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พร้อมด้วยขุมกำลังมหาศาลนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีเครื่องดีเซลนะครับ ทนทานหายห่วงนะครับ เบาะนะครับเป็นสี two-tone สีน้ำตาลนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะของเขาเลยนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลายงานนะครับ ไม่มีเป็นรูนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ เสมือนใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมคัดสรรมารถแต่ละคันนะครับ เหมือนกับรถที่ผมใช้เองนะครับ ผมดูรถให้ท่านผู้ชมก็เหมือนกับรถที่ผมใช้เองนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ Memory สามจุดนะครับ คุณใช้แล้วมีความสุขผมก็ดีใจนะครับ มาดูประตูหลังขวานะครับ ด้านในนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ สีเดิมๆนะครับ ไม่มีพ่นภายในนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ ที่ขอบประตูด้านในนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ เราจะจับมือกันนะครับ เดินไปดู รถของท่านผู้ชมนะครับ ซอกประตูหน้าขวาและบานพับสองจุดนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ขอโทษนะครับ ซอกประตูหลังขวานะครับ และบานพับสองจุดนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ พูดผิดพูดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูขอบประตู หลังนะครับ ด้านในนะครับ ขวานะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ สีสม่ำเสมอไม่มีพ่นนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ขอบประตูกรต่างๆเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางขอบประตูนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่เหนียวติดมือกันนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ค่อนข้างที่จะหรูหราสวยงามเลยนะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำให้ท่านน่ะ จับจองไว้เป็นเจ้าของนะครับ ราคาเนี่ยแสนจะถูกไม่แพงเลยนะครับ ความสะดวกสบายและ ความหรูหราภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ เบาะนะครับเป็นทูโทนสีน้ำตาลนะครับ ตรงรุ่นกับเขานะครับ นะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะ M Sport นะครับ เห็นไหมฮะให้ความหรูหราสวยงามเป็นหนังแท้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ เออ ลืมไปนะครับพวงมา มาลำโพงชุดนี้นะครับ เป็นอาร์มาเกดอนนะครับ ให้ความนะครับ เพราะนะครับ ในมีสุนทรีนะครับ ในการฟังเพลงฟังเครื่องเสียงนะครับ มาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ตอนหลังนะครับ ฝากระโปรงและนะครับบังโคลนหลังนะครับ ซ้ายขวานะครับ และฝากระโปรงท้ายด้านในนะครับ บังโคลนขวานะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมฮะ บานพับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ บานพับยึดฝากระโปรงท้ายนะครับรางน้ำฝนนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ มียางซิลิโคนนะครับ เดิมๆนะครับ ยังนิ่มอยู่นะครับ บานพับจุดที่สองหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ บังโคลนหลังซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านในนะครับ เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่ ยางซิลิโคนนะอยู่ครบนะครับ มาดูฝากระโปรงท้ายด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางซิลิโคนที่ยิงไว้ที่ขอบประตู เอ๊ะขอบ ฝากระโปรงท้ายนะครับ ยังคงนิ่มอยู่นะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่ก่อนนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีฉีกขาดนะครับ ครบครันนะครับ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ โช้คหลังทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับ กดปิดเปิดนะครับ จากสวิตช์ควบคุมการทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บยางอะไหล่ไม่มีนะครับ เพิ่มเนื้อที่นะครับ ในการเก็บสัมภาระนะครับ เป็นยางปะยางฉุกเฉินหมดแล้วนะครับ มาดูประตูหลังซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอเม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ กรมีทุกอย่างครบนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ขอบประตูนะครับ ด้านในสีสม่ำเสมอยางไม่ฉีกขาด ไม่เหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับนะครับท่านผู้ชมครับ กดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ กดไว้เพื่อตัวท่านเองนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ รถสวยๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ใครมาช้านะครับ โทรมาที่หลังทุกทีนะครับ รถถูกขายหมดไปแล้วนะครับ ภายใน สองถึงสาม วันนะครับ ผมบอกเรื่องจริงผมไม่ได้ขู่นะครับ รถผมราคาถูกทุกคันนะครับ บางทีมาในชนกันทีเนี่ยก็คือลูกค้ามาทีเนี่ยผู้ชมเนี่ยมาทางบ้านมาทีเนี่ย ทีเดียวสามคนเลยนะครับ มารุมคันเดียวกันนะครับ แล้วก็บางทีก็ต้องเป่ายิงฉุบกันนะครับท่านผู้ชมครับ ใครมาก่อนผมให้ก่อนนะครับ มาดูประตูหน้าซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ เห็นไหมฮะขอบประตูด้านในสีสม่ำเสมอนะครับ ยางขอบประตูนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะซอกประตูนะครับ หน้าซ้ายฝั่งผู้โดยสารนะครับ และบานพับสองจุดนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ หัวน็อตไม่มีสไลด์ออกนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีพ่นในนะครับ เห็นไหมฮะผมคัดสรรมาเหมือนกับรถที่ผมใช้เองพี่น้องที่ผมใช้เองนะครับ ผมต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารีบมาถึงให้ไวๆนะครับ ราคาถูกถูกแสนจะถูกนะครับนะครับ มาดูนะครับ เสา บี นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สติกเกอร์ยังมีอยู่นะครับกรล็อกนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ซอกในนะครับ และบานพับสองจุดยึดประตูหลังซ้ายนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ เสาบีนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ขอบยางขอบประตูไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ ขอบประตูด้านบนนะครับ หน้าซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ขอบยางสมบูรณ์นะครับ ไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องยนต์และฝากระโปรงหน้านะครับ ประตูฝา บังโคลนหน้านะครับ ขวานะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ท่านดูวิดีโอที่ผมรีวิวไปนะครับ เหมือนกับท่านมาดูด้วยตัวท่านเองนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ผมถ่ายเนี่ยนะครับ เพิ่มแสงไฟนะครับ ให้มันสว่างให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ รายการนี้นะครับ รถนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ รถไม่จมน้ำนะครับ รถสวยทุกคันนะครับ รถสวยนะครับ เจ้าของใช้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ปราศจากนะครับอุบัติเหตุนะครับ ทุกคันนะครับ เป็นรถศูนย์นะครับ เช็คศูนย์ได้นะครับ ทุกคันนะครับ สีฝากระโปรงด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่รูระบายอากาศนะฮะ เห็นไหมฮะ รูระบายระบายความร้อนนะครับ ค่อนข้างกลมนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนะครับ บานพับยึด ฝากระโปรงหน้านะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ที่เบ้าโช้คด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับ เราเจอกันคันต่อไปคันหน้านะครับ วันนี้ กล่าวขอสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ